ที่อำเภอน้ำยืนนะครับ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เขาก็ต้องกินลูกชิ้นกันริมถนนแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกินเลยครับ ก็เอาอันนี้กินได้เลยสั่งได้เลยใช่ป่ะ
อืมไหนเลยจะกินกี่ไม้ก็ได้
เลยค่ะ สุกแล้วเนาะ
เอาชุดนี้ แล้วก็จิ้มกินเลยเหรอ ไม่มีต้องมีใครดูแลผมใช่ไหม
ไม่ค่ะ คือต้องดูแลตัวเองเลย
ดูแลตัวเอง
แล้วพี่รับผิดชอบตัวเอง
รับผิดชอบตัวเอง กินหมดกี่ไม้ก็จ่ายกี่ไม้
อันนี้ก็เหมือนเหมือนอุบลเลยนะอุบลก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ มีที่นี่ที่เดียว หนูไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เคยเจอ มาเจอที่นี่
เลย โอ้ย
อันนี้มันชุดเครื่องลาบเป็ดเลยเนี่ย
แล้วก็คือเรามีมารยาทนะครับ เวลาเรากินเนี่ยเราเราราดให้เรียบร้อย แล้วก็ไม่ใช่กินไปครึ่งคำแล้วราดใหม่ครับ มันไม่มีมารยาท
พริกหวานค่ะกับพริกกระ
ครับ
ถือว่ามัน
ก็
มาก
หลังจากนั้นปุ๊บเรานี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วก็ออกมาครับเราก็กิน อืม อร่อย เขาก็กินกันอย่างนี้นะ
เผ็ดไหม
อืม พริกหวานไหมเหรอ
พริกหวานพริกหวาน
พริกหวาน
อืม
<laughs>
ทำหน้าฟินด้วย
ฟินมีไหมเขามี
อร่อย
มีหน้าฟินด้วย
อร่อย อร่อยดีครับ แต่ว่ามันมีแมลงเยอะหน่อย เหมือน ตอนที่ผมอยู่บนเนี่ยสี่ปีเนี่ยผมก็ชอบกินร้านมิตรสัมพันธ์ นะดังนะ
จ้า
แล้วก็เวลาที่ไปกินเหล้าเมายา อะไรเสร็จแล้วก็จะมากินมิตรสัมพันธ์อร่อย ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมมิตรสัมพันธ์
มีค่ะ
ยังขายอยู่นะ
ยังขายอยู่ ห่างหายไปนานสิคะ
อืมยี่สิบปีผมอ่ะ เคยเป็นทหารอยู่บน ประมาณสี่ห้าปี
หายไปแล้ว
มาดูกุ้งเดินขบวน
พริกแห้งอร่อยเดียว
มันมันขึ้นไหมล่ะ
ขึ้นครับ
เยอะขึ้นเยอะเลย
ประทับใจเลย โอ้โห รับไม้ไว้ ห้ามกินไม้นะ
อันนี้อะไรอ่ะ หมูเหรอครับเนี่ย หมูอ่ะ
เนื้อมันจะดำๆ หมูมันจะขาวๆ
นี่อ่ะ
ไส้กรอก
มื้อเย็นก็แค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องกินเยอะ กินเยอะเดี๋ยวอ้วน เกี๊ยวเนี่ย ร้อนมันไม่ร้อนนะ
แต่กรอบนะคะ
ฮะ
แต่กรอบนะคะ
มา ที่แรกเลยผมจะกินนี่ไง กินข้าวผัดกะเพราอะไรเงี้ยแต่ว่าร้านไม่มีขายก็เลยกินที่ทาง ลองดูเกี๊ยวหน่อยนะ
อ่าลงเกี๊ยวเขาบอกกรอบ
ลองแบบข้างในแล้วกัน
ตัวนี้แม่ค้าก็ใจดีให้จุ่มเอง
ค่ะ
ปกติเขาต้องจุ่มเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
สไตล์อุบลเนี่ย
คนละฝา แล้วฝาเดียวกัน
พาไปอยู่ที่ไหนที่ไหนมาไม่เคยเจอนะเพิ่งมาเจอที่นี่เนี่ยที่ว่ากินกินตาม
เขาก็มาจากเชียงรายเหมือนกันนะ
อืม มี <coughs> น้ำเปล่าไหม น้ำเปล่าเย็นๆก่อนหนึ่งครับ อืม อืมสุดยอด อืม นี่เลยเขาเรียกว่ายืนกินแบบคนอุบล
เขาบอกหน้าฟินฟิน ขอบคุณมากครับ
อร่อย
อันนี้แกะเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
เออ
ไม่ไม่ต้องหลอดครับไม่ต้องหลอด
ลืมลืมค่ะ
ลบเลย ลุกเลยจำเลย
อื้อหือ
อิ่มแล้วเหรอ ยังชิมไม่หมดเลย
สุดยอดเลย อร่อย คิดถึงสมัยก่อนเนี่ยตอนอยู่อุบลไง กินไปแล้วก็คุยกันไปนะฮะ ไปที่อื่นก็ไม่มีนะมีเพราะที่อุบล
อันนี้
เป็นคนที่นี่กัน
อันนี้อันนี้เขาไม่ได้คุยกันไปนะอันนี้เขาดิ้งกันไป
ตอนเย็นมีนิดนึงค่ะมีบ้างอะไร
มีนิดนึง
กับแก้ม อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร ตุ๋นตีนไก่
ตุนตีนไก่
อ่า
โอ้
ชิมไหมคะชิมไหม
โอ้หมดแล้วไม่เป็นไรขอบคุณครับ
อ่า ตุ๋นตีนไก่
เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับเรียบร้อยครับวันนี้ผมรอดตายจากจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอน้ำยืนครับ